ขณะเดียวกันโรงพยาบาลยะลาค่ะ ก็ให้บริการการฉีดวัคซีนโควิด -19 ประจำปีด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็เพื่อสร้างความตระหนักสำหรับผู้ป่วยนะคะ แล้วก็กลุ่ม 608 ค่ะ ที่ยังไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนค่ะ เป็นการลดป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าพูดถึงภาพรวมของประเทศไทยนะปัจจุบันนี้นะคะ โดยเฉพาะทางด้านกรุงเทพเอง หรือว่าเขตปริมณฑลเองเราพบว่าแนวโน้มของโควิด -19 ค่ะ เพิ่มมากขึ้น และรัฐบาลเองโดยกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการสั่งการให้เฝ้าระวังนะคะ พร้อมทั้งแนะนำเรื่องของการฉีดวัคซีน เข็มกระตุ้นประจำปี ทุกกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ กลุ่ม 608 กลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และกลุ่ม 7 โรคเรื้อรังค่ะ รวมไปถึงนะคะ หญิงตั้งครรภ์เพื่อเป็นการป้องกันอาการป่วยหนักหรือการเสียชีวิตนั่นเองค่ะ และด้วยนโยบายนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลยะลาเองนะคะ ก็รวมไปถึงสถานบริการสาธารณสุขเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ ก็ได้เปิดบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ประจำปี เปิดมาร่วมเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับการจัดสรรวัคซีนโควิด -19 โมเดอร์นาค่ะ เพื่อให้บริการนะคะ การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้รับเข็มกระตุ้นนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับบริการได้ที่โรงพยาบาลยะลานะคะ ขณะเดียวกันถ้าพูดถึงเรื่องของผู้ป่วยโควิด -19 นะคะ ในพื้นที่จังหวัดยะลาคุยไปเมื่อช่วงต้นรายการว่าต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10-30 รายด้วยกันนะคะ โดยอาการส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีอาการรุนแรง แต่ทางโรงพยาบาลเองนะคะ ก็ตระหนักในเรื่องของการรับมือหากมีสถานการณ์เกิดขึ้นค่ะ และในส่วนของพื้นที่จังหวัดยะลาเองนะคะ พื้นที่การให้บริการเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลยะลาค่ะ ก็จะมีให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา 8:30 น.ไปจนถึงเวลา 16:30 น.ค่ะ ส่วนที่ PCC ทนวิถีเวชกรรมซอย 24 นะคะ ก็จะให้บริการทุกวันพฤหัสนะคะ เวลา 13:30 น.ไปจนถึงเวลา 15:30 น.และอีกส่วนหนึ่งค่ะ ที่ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานบ้านสเต็งนะคะ จะให้บริการวันศุกร์เวลา 8:30 น.ไปจนถึงเวลา 12 น.ค่ะ และทางด้านศูนย์สาธารณสุขมูลฐานเทศบาลให้บริการวันอังคารนะคะ เวลา 8:30 น.ไปจนถึงเวลา 12 น.และถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสะดวกวันพฤหัสค่ะ วันพฤหัสถ้าเป็นพื้นที่ใกล้เคียงที่ตลาดเก่านะคะ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานตลาดเก่า ก็จะให้บริการวันพฤหัสเวลา 8:30 น.ไปจนถึงเวลา 12 น.นั่นเองค่ะ